สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ประพันธ์ด้วย สวัสดีพี่น้อยด้วยนะคะ สวัสดีชวดยายด้วยนะคะ สวัสดีพี่แหม่มด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าเข้ามาแล้วน้องฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ พี่ๆนะ วันนี้มีโปรเด็ดๆมาเลยนะจ๊ะโปร 6.6 ทางร้านเรายังมีอยู่นะพี่นะวันนี้นะคะ ใครซื้อกระเป๋านะคะ ซื้อ 1 แถม 1 นะพี่นะตัวนี้นะคะ ที่น้องโชว์บนไลฟ์นะ จะเป็นกระเป๋าคาดอกคาดเอวนะพี่นะมีหลายสีให้เลือกนะคะ มีมากกว่าสีที่น้องโชว์นะ ราคาแค่ 79 บาทแม่ตกแค่ตกใบละแค่ 34 35 บาทนะแม่นะ ใบละแค่ 34 บาท 35 บาทนะแม่นะ ไปหาซื้อตามข้างนอกไม่ได้นะคะ ราคานี้นะแม่นะ ราคาข้างนอกขายใบละ 99 199 แล้วนะแม่นะ วันนี้แม่ๆเอาไปเลยจ้ะใบตกละแค่ 34 35 บาทแม่จ๋า34 บาท 35 บาท บอกเลยว่าได้ไปคุ้มมากๆนะแม่นะ สามารถเลือกสีได้นะจ๊ะแม่จ๋าซื้อ 1 แถม 1 นะแม่นะ ในตะกร้านะแม่นะ จิ้มดูในตะกร้าได้เลยนะคะ กระเป๋ามีรุ่นอื่นด้วยนะคะ ซื้อ 1 แถม 1 นะคะ โปร 1 แถม 1 นะคะ มี 2 ตะกร้านะแม่นะ ตะกร้าที่ 1 กับตะกร้าที่ 2 นะคะ ตะกร้าที่ 1 กับตะกร้าที่ 2 นะคะ จะคนละรุ่นกันนะแม่นะ สามารถกดเลือกดูในตะกร้าได้เลยนะคะ สินค้านะคะมี 5 ตะกร้านะแม่นะ แต่โปร 1 แถม 1 นะ มี 2 ตะกร้านะคะ คือตะกร้าที่ 1 กับตะกร้าที่ 2 นะแม่นะ ราคา 79 บาทแม่จ๋า ราคา 79 บาทบอกเลยว่าได้ไปคุ้มมากๆนะ ใครมีเพื่อนบอกเพื่อน ใครมีแม่บอกแม่มีพ่อบอกพ่อนะจ๊ะตัวนี้นะ ซื้อ 1 แถม 1 นะ ได้ฟรีเหมือนได้ฟรีเลยนะบอกเลยว่าปกติน้องขายใบละ 99 บาทแม่วันนี้แม่ๆเอาไปเลยนะคะ 1 แถม 1 79 บาท ตกใบละแค่ 34 35 บาทเองแม่จ๋าตกแค่ใบละ 34 35 บาทเองแม่จ๋าหรือใครที่มีเพื่อนนะ ไปแชร์รวมตังกันนะคะ แชร์มาซื้อกันได้เลยนะคะ 1 แถม 1 บอกเลยนะคะ ใส่ครบแก๊งนะแบบเดียวกันเท่ๆเก๋ๆนะคะ ใส่ไปโรงเรียนนะพี่นะตัวนี้เลยนะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ มีหลายสีให้เลือกเลยนะ มีมากกว่าที่น้องโชว์นะคะ สีมีมากกว่าที่น้องโชว์บนไลฟ์นะ ราคา 1 แถม 1 79 บาทนะ พี่ๆฟังไม่ผิดนะคะ ใครมีเพื่อนใครมีแก๊งกวนๆนะคะ แนะนำนะแม่นะ มาซื้อเลยมาแชร์ซื้อกันเลยนะคะ บอกเลยว่าถูกมากนะคะสะพายให้เหมือนกันเก๋ๆเท่ๆไปเลยพี่จ๋าราคาแค่ 79 บาทแม่ ราคาแค่ 79 บาทเท่านั้นพี่ๆจ๋ากดได้กดเลยนะคะ ซื้อ 1 แถม 1 แม่จ๋าย้ำว่าซื้อ 1 แถม 1 นะแม่นะ 79 บาทแม่ 79 บาทนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะแม่นะ ราคานี้จะไม่มีแล้วนะ ถ้าขายหมดชุดนี้นะคะ ราคาจะปรับเป็นใบละ 99 บาทแล้วนะแม่นะ ราคาจะปรับเป็นใบละ 99 บาทแล้วนะแม่นะ โปร 1 แถม 1 นะแม่นะ มี 2 ตะกร้านะคะ ตะกร้าที่ 1 กับตะกร้าที่ 2 นะ แม่ๆพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะ กดดูในตะกร้าเหลืองด้านล่างได้เลยนะ พี่ๆแม่ๆเข้ามานะ กดดูในตะกร้าเหลืองได้เลยนะแม่นะ ตะกร้าที่ 1 กับตะกร้าที่ 2 นะคะ จะเป็นโปร 1 แถม 1 นะพี่นะ ตะกร้าที่ 1 กับตะกร้าที่ 2 นะคะ จะเป็นโปรซื้อ 1 แถม 1 นะพี่นะ ราคาเริ่มต้น 79 บาทพี่จ๋า กดได้กดเลยนะ ราคานี้นะพี่นะ แต่น้องเพิ่มตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะ 5 ตะกร้านะพี่นะ น้องเพิ่มตะกร้าไว้ 5 ตะกร้านะคะ แต่โปร 1 แถม 1 มี 2 ตะกร้าเท่านั้นนะพี่นะ คือตะกร้าที่ 1 กับตะกร้าที่ 2 นะ คือตะกร้าที่ 1 กับตะกร้าที่ 2 นะพี่นะ บอกเลยได้ไปโปรจุกๆนะคะ ราคาแค่ 79 บาทนะแม่นะ ราคาแค่ 79 บาทนะแม่นะ กดได้กดเลยนะคะ มีสีให้เลือกมากมายเลยนะพี่นะ กดได้กดเลยราคานี้แม่จ๋า กดได้กดเลย ใครมีเพื่อนนะคะ ชวนเพื่อนมาซื้อได้เลยนะ แชร์แชร์กันนะแม่นะ ราคา 1 แถม 1 นะพี่จ๋า สามารถเลือกสีได้เลยนะ 1 แถม 1 79 บาท มี 2 ตะกร้านะพี่นะ มี 2 ตะกร้านะคะ ตะกร้าที่ 1 กับตะกร้าที่ 2 นะคะ คนละรุ่นกันนะ คนละแบบกันนะแม่นะ แต่เป็นโปร 1 แถม 1 เหมือนกันนะแม่นะ มีทั้งหมด 5 ตะกร้า 5 รุ่นนะแม่นะ กดดูในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแม่ๆจ๋า กดดูในตะกร้าได้เลยนะคะ ตะกร้าที่ 1 กับตะกร้าที่ 2 นะคะ จะเป็นโปร 1 แถม 1 ราคา 79 บาทนะ แต่จะเป็นคนละรุ่นกันนะ แม่ๆไปเลือกเอาเลยนะคะ ว่าชอบแบบไหนนะ ตะกร้าที่ 3 ตะกร้าที่ 4 ตะกร้าที่ 5 จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะแม่นะ จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะแม่นะ กดได้กดเลยนะคะ ราคานี้นะแม่นะ ราคานี้นะแม่นะ เฉพาะในไลฟ์น้องเท่านั้นนะพี่จ๋ากดได้กดเลยนะคะ ถ้าน้องลงไลฟ์แล้วนะ จะปรับเป็นใบละ 99 บาทนะแม่นะ จะปรับเป็นใบละ 99 บาทเลยนะคะ